มือที่มีค่าที่สุดคือมือที่ฉุดคุณขึ้นมาในวันที่คุณล้ม คำพูดที่มีค่าที่สุด คือคำพูดที่ฉุดคุณขึ้นมา ในวันที่คุณหมดกำลังใจ ท้อแท้ เศร้า อาหารที่มีค่าที่สุด คืออาหารตอนที่เราอดอยากไม่มีจะกิน หรือในวันที่เราใกล้ตาย และลมหายใจที่มีค่าที่สุด คือตอนที่เราแทบไม่มีอากาศหายใจ หรือเราแทบจะไม่มีลมหายใจ และสุดท้าย คนที่มีค่าที่สุด ก็คือคนที่ไม่เคยทิ้งคุณไปไหน แม้ว่าวันนั้นคุณไม่เหลืออะไรและไม่เหลือใครค่ะ ถ้าวันนี้คุณยังมีคนที่ดี คนที่รัก คนที่ไว้ใจ และคนที่เขายังอยู่กับคุณทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนนั้นคือคนที่ใช่และเป็นคนดีสำหรับคุณ จงรักษาคนที่มีคุณค่าเหล่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะคือกำลังใจและคือพลังบวกให้กับคุณค่ะ คุณเป็นคนที่โชคดีมาก ถ้าใครนะคะคือพลังใจของคุณเป็นคนที่มีค่าและอยู่กับคุณตั้งแต่วันที่คุณยังไม่มีอะไร จงแท็กชื่อเขาและเขียนคำว่าขอบคุณใต้คลิปนี้เลยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนดีๆ ที่เขายังอยู่เคียงข้างคุณ พิมพ์คำว่าขอบคุณให้กับเขาสิคะ ด้วยรักครูซ่าค่ะ